แอดว่าจะดึงเขามาให้เป็นเหยื่อหรือเปล่านะครับ นะ ดึงเข้ามาให้เป็นเหยื่อหรือเปล่า แอดแล้วงงเลยครับ เรื่องนี้นะบอกได้เลยว่าโอ้โหอะไรเนี่ย เอาไปเอามาก็จะโยงกันไป ใช่เขาคิดอย่างนั้นเขาก็ว่าอย่างนั้นนะแต่ถามว่าลองไปถามเขาดูซิว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องไหมล่ะเขาไม่มีอยู่แล้ว นั่นน่ะสินะครับ ก็ไม่รู้ก็เขาเพิ่งมาเขาเพิ่งเล่าเมื่อกี้นี่เองเนี่ย FC แอดก็ไปฟังมาไง เราก็อยากจะรู้ความคืบหน้าว่า เขาบอกเขาจะจัดชุดใหญ่วันเนี้ย มีช็อตเด็ดเขาว่างั้นมีช็อตเด็ด เขาก็จะไปหาไอ้พระไอ้ที่เขาเป็น ตำรวจพระนะ เขาจะไปปรึกษาว่าจะทำยังไงได้เขาก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเขาบอกมันยังไม่ชัดเจนนะ มีแต่เขียงมีแต่ซิปคลิปเสียง มีแต่คลิปเสียงเงี้ยเขาก็ไม่สามารถจะระบุได้ ในเมื่อเจ้าตัวเขาไม่ยอมรับว่าเป็นว่าเขาทำ เห็นไหม ใช่ครับผมก็ขุดเข้ามาเพื่อให้ได้ประโยชน์ไง FC แอดก็ไม่รู้นะ คือทุกคนก็ต้องเข้าใจไงเอ้าเขาก็จะงงที่ต่อไปสังคมเขาได้ฟังเนี่ย นะชาวบ้านชาวเมืองเขาฟังเนี่ยเขาก็จะเข้าใจเป็นทำนองว่า เอ้ยลุงมาเกี่ยวกับความรักของสองคนนี้ด้วยเหรอวะ <laughs> ทำให้สองคนเขามีความทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะลุงเหรออะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ไง ใช่ไหม ปิดวาจาก็ไม่เกี่ยวนะครับตอนนี้เขาโยงไปถึงหมดแล้วแล้วแม่ชีแกก็เปิดเผยตลอดแกก็เอาคลิปมาให้ดูตลอด เห็นไหมมันก็มีเรื่องที่ออกมาเรื่อยๆเมื่อคืนนี้ไอ้ก็ไปฟัง ร้องเพลงมาแล้วนะครับแต่งเพลงให้ <laughs> เขาก็แต่งเพลงแล้วร้องเพลงให้หนึ่งเพลงนะครับเขาแต่งเพลงมาก็ร้องเพลงเมื่อคืนนี้ไอ้ก็ฟังเพลงเขาอยู่ไอ้ก็ยังขำๆอยู่เลย แต่เช้านี้หนักกว่าเดิมอีก หนักกว่าเดิมอีก ตอนนี้หนักกว่าเยอะได้ข่าวไปฟาดอยู่ในป่ามันนะ FC นะโอ้โหเขาบอกว่าไม่ค่อยมีอารมณ์เลยเขาไม่ได้ feel เขาว่างั้น <laughs> ในป่ามัน โอ้โหตายแล้ว FC นะครับ ใช่ครับผมจะเกี่ยวอะไรไหม ใช่เขาไม่ได้อยู่วัดแอดว่าเขาไปไปกลับกลับนะช่างใหญ่ที่เขาไปตอนนั้นน่ะเขาก็ไปไปกลับกลับ มันไม่ได้มีอะไรเลย เออ นะไม่เกี่ยวอะไร อืม ใช่ก็จะเป็นอย่างนั้นไงมันไม่เกี่ยวกันเลยแอดพูดได้เลยไม่ได้มีคือสองคนเขามีปัญหาเขาจะเลิกกันมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับช่างใหญ่ <chuckles> แต่มันดึงเข้าไปได้ยังไงไม่รู้เนี่ย ใช่ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับดูแล้วเนี่ยเพราะว่าอะไรอ่ะ เออ เพราะว่าเขาจะเลิกไง เขาจะเลิกแต่ชีไม่ยอมไงชีไม่ยอมชีก็คราวนี้แหละ เปิดเผยเลยคราวนี้ก็แฉเลยนะดูไม่จืดเลย เออ ใช่ครับผมนั่นเลยนะครับ ก็ออกมาแฉก็บานปลายซึ่งไม่เกี่ยวกับช่างใหญ่เลยนะครับแอดบอกได้เลยไม่เกี่ยวเลย คุณมีปัญหากันเอง คุณสร้างปัญหากันขึ้นมาเองแล้วคุณจะไปโยนให้คนนี้คนนี้ คนนั้นคนนี้มารับผิดชอบด้วยเนี่ยมันไม่ใช่ไง ไม่ข้องเกี่ยวเลยตรงนี้แอดบอกได้เลยไม่เกี่ยวกับช่างใหญ่เลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกี่ยวกันได้ยังไงมันมาตรงนี้ได้ยังไง เออ มันเกิดประเด็นแบบนี้ได้ยังไง ใช่ไหม ใช่ครับผมก็ได้แค่นั้นนะสวัสดีนะธนันนะครับเออ ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวกับช่างใหญ่เขาเลยนะครับเออ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับช่างใหญ่ทั้งนั้นนะครับเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกันเลย เขาจะเลิกกันก็เรื่องของเขาใช่ไหมล่ะละหองระแหงก็ไม่ได้เกี่ยวกับช่างใหญ่เขา เขาจะรู้ได้ไง ใครเขาจะไปบอกให้เรื่องมีความสัมพันธ์สวาทมันไม่ใช่บุคคลธรรมดานะ ใช่ไหม ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่ใช่บุคคลธรรมดา เขาจะไปบอกคนนู้นคนนี้ได้ยังไง ไม่เกี่ยว ใช่ไหม มันก็ไปกันใหญ่อยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกตินะท่านั้นนะมันวันนี้เราก็รู้เพิ่มมากขึ้นอีกเยอะ วันนี้รู้เพิ่มมากขึ้นอีกเยอะ เพราะอะไรอ่ะ นะ คือเขาเปิดเรื่อยๆ เปิดจนกว่าจะเอาอยู่ได้อะว่าง่ายๆเขาจะเอาศึกให้ได้อะประมาณนั้นนะครับ เอาศึกให้ได้อะ มันก็แล้วแต่เขาตรงนั้นอะแต่อย่ามาโยงทางช่างใหญ่เขา นะ อย่ามาโยงเขาจะดึงเขาเข้าไปว่ามีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับ นะ มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับ การเลิกครั้งนี้นะครับมันไม่เกี่ยวกันนะครับแกไม่ได้รู้เห็นอะไรด้วยเลย ไม่รู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องการเลิกการลากันมันไม่ได้เกี่ยวกัน ไม่รู้ช่างใหญ่ก็จะรู้ได้ไงแล้วเรื่องนี้ <coughs> ถ้าพระเป็นฆราวาสธรรมดานะพระเป็นฆราวาสเป็นเพื่อนเป็นอะไรเนี่ยมันก็เป็นไปได้ที่เขาจะรู้ถูกไหมล่ะเขาต้องบอกกันคุยกันบ้างอะไรบ้างนะ แต่อันนี้เขาเป็นพระเขาจะมาพูดได้ไหมเว้ย ฉันจีบ ผู้หญิงคนนี้อยู่นะ ฉันมีสัมพันธ์สวัสดิ์กับผู้หญิงคนนี้อยู่นะนู่นนี่นั่นเขาจะมาพูดทำไม ปิดได้ก็ปิด แล้วพูดง่ายๆอ่ะพระแกก็ระแวงคนในวัดอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีอาการลักษณะคือเข้าหู ว่า ถ้าเกิดพระหายไปเนี่ยเขาก็สงสัยว่าน่าจะไปอยู่กับคนนี้ผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็สงสัยมาแต่แรกอยู่แล้ว เขาก็เลยระมัดระวังไง แต่เรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันมันไม่เกี่ยวกับช่างใหญ่เลยไม่เกี่ยวไปโยงกันทำไมไม่ใช่เลย คุณมีปัญหากันเองคุณก็แก้กันสิ ใช่ไหม คุณก็แก้กันเอาเองสิมันไม่เกี่ยวกันนะครับ ข่าวช่องไหนล่ะเมื่อกี้เขาไลฟ์สดเลยนะครับเมื่อกี้เขาไลฟ์สดเลย แอดก็จำไม่ได้ว่าช่องไหนนะเขาไลฟ์สดช่องใหญ่นะไม่ใช่ช่องเล็กก็นักข่าวก็เยอะเลยล่ะ นักข่าวก็ตามเรื่องนี้อยู่เพราะเมื่อคืนนี้แอดก็ดู แอดก็ฟังเพลงเขาอยู่นะเพลงที่เขาแต่งให้ <laughs> เมื่อคืนเขาแต่งเพลงให้นะแต่งเพลงแล้วก็ส่งเพลงไปหาผู้หญิงนะครับ ร้องเพลงอ่ะ นะเมื่อคืนแอดก็ฟังแล้วยังขำอยู่เลยแต่เมื่อเช้านี้มันเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นอีก นะเมื่อเช้านี้ยังเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นอีกก็คือโอ้โห เล่นเขาเล่นกันนี่โอ้โห พูดง่ายๆว่าเขาจำได้ตอนที่ว่าพูดง่ายๆว่าเปิดซิงวันไหน FC นะ เปิดซิงวันไหนนี่เขาบอกเลยนะ โอ้โห อะไรขนาดนั้นวะเนี่ยนะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยไปเล่นอยู่ในป่ามัน แต่ไม่ค่อยมีอารมณ์เท่าไหร่ในป่ามันเขาว่างั้น มันอาจจะคันหรือเปล่า <laughs> ฮะ โอ้โห มันสุดยอดนะ มาจากช่างตั้มแล้วเมื่อกี้ใช่ไหม บรรยายธรรมและ ท่องคาถา เขาอุทธรณ์ออก อยู่ขามกิ้งเลยใช่ไหมอ๋อ คุยตามข่าว ไม่รู้แหละเขาออกสื่อขนาดนั้นนะพูดง่ายๆเขาออกสื่อขนาดนั้นนะ เราจะว่ายังไงเขาออกสื่อมาขนาดนั้นเนาะ แล้วไลฟ์สดด้วยเนี่ยไม่ธรรมดานะ คือเราต้องพูดเพราะอะไร เราต้องพูดเรื่องนี้เพราะอะไร เพราะว่าเขาพาดพิงไปถึงช่างใหญ่ไง พาดพิงไปถึงช่างใหญ่ว่าช่างใหญ่ เป็นต้นเหตุ ในการลักล้าวในครั้งนี้ เห็นไหม ถ้าพาดพิงอย่างนี้ช่างใหญ่ก็เสียสิถามว่าแกรู้เรื่องไหมล่ะ ในเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันน่ะมันไม่เกี่ยวกัน เขาจะไปรู้ไหมว่า พระกับชีเนี่ยเขารักกันอยู่แล้วหรือมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าหรือทะเลาะมีความรักกันอยู่แล้ว แอบรักกันอยู่แล้วเนี่ยเราจะรู้ไหมล่ะ เขายังไงก็ต้องปิดสุดขีดแล้ว อย่าว่าแต่คนภายนอกเลยคนภายในก็ต้องไม่รู้เรื่องเลยล่ะเอาพูดง่ายรู้ไม่ได้อะรู้มันก็เสีย ใช่ไหมใครจะไปพูดเรื่องพวกนี้อ่ะ ใช่ครับผมนะครับ คือไม่เกี่ยวกับช่างใหญ่เลยแอดพูดได้เลยไม่เกี่ยวเลยนะเรื่องนี้นะ